มีที่เห็นนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยราคาไม่ธรรมดาเลยนะคะ ห้าแสนเหรียญ หนึ่งตัว สิบห้า ล้านบาท อันเอ้ย สวัสดีค่ะ พี่หมุย BabyGift ค่ะ และวันนี้ค่ะ เราก็มาเปิดคลิปกันแบบว่าแปลกตากันนิดนึงนะ เพราะวันนี้เราไม่ได้อยู่ที่ BabyGift ที่ประเทศไทยแล้ว แต่เรามาอยู่ที่เมืองนาราประเทศญี่ปุ่นค่ะ และที่นี่ค่ะก็คือ Aprica Central Research Center นะ ซึ่งเป็นศูนย์วิจัยนะคะที่ Aprica เนี่ยเขาคิดค้นนะคะรถเข็นคาร์ซีทแล้วก็ผลิตภัณฑ์เด็กที่ดีๆออกมาให้เราได้ใช้กันในประเทศไทยนะคะ และวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูค่ะว่าที่ศูนย์วิจัยแห่งนี้นะ ซึ่งมีมูลค่าหลายร้อยล้านบาทมากๆเลยเนี่ยเขามีอะไรดีๆ แล้วก็มีการทดสอบอะไรที่ให้เรามั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเขาทุกชิ้นเนี่ยปลอดภัยแล้วก็เหมาะกับลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่แน่นอนค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็กำลังจะไปดูการ test กันนะคะว่าคาร์ซีทเนี่ยกว่าจะมาทำให้เราใช้ได้อย่างปลอดภัยแล้วเนี่ยเขาจะต้องผ่านขั้นตอนการ test ยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ก็คือว่าเจ้า carriage นะ ก็คือว่าเหมือนคล้ายๆตัวรถจำลองเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้จะอยู่ที่จุดตั้งต้นนะคะ เขาจะวิ่งไปหาเส้นสีเหลืองค่ะ เส้นสีเหลืองที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเราตรงนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะหยุดตรงนี้เลยนะ แบบแคบมากๆเลยอะแต่ในจังหวะที่รถแค่วิ่งแคบๆแค่นี้แหละ กล้องทั้งหมดนะคะ จะจับจ้องไปที่ตัวของเด็กนะคะทำให้เราได้เห็นว่าในขณะที่รถวิ่งแล้วชนเนี้ยเด็กเป็นยังไง เริ่มแล้วค่ะ ตอนนี้ two one เอ้ย เสร็จแล้ว ไปแล้ว เร็วมากเลย ในช่วงพริบตาแค่ตรงนั้นเองอ่ะ มันเทียบเท่ากับการชนที่ความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แล้วผลเป็นยังไงก็เราจะตามมาดูกันที่ตรงมอนิเตอร์ตรงนี้ได้เลย นี่คือเขาใช้กล้องที่มี speed การจับภาพเนี่ยได้ slow มากๆสุดๆนะคะ จะเห็นว่าศีรษะของน้องเนี่ยจะผงกมาที่ด้านหลังแบบนี้ แต่ตัวของเด็กเนี่ยเขายังถูกล็อกไว้อยู่ในคาร์ซีทแบบนี้นะคะ ซึ่งในการวัดว่าคาร์ซีทตัวนั้นเนี่ยมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเขาจะวัดว่าศีรษะของเด็กเนี่ยจะผงกออกมามากน้อยแค่ไหน นะ ถ้าตัวเด็กเนี่ยยิ่งออกมาล้นคาร์ซีทเนี่ยได้น้อยที่สุดเท่าไหร่เนี่ยคือยิ่งดีอย่างตรงนี้จะเห็นว่าตัวของน้องเนี่ยแทบจะไม่ขยับเขยื้อนออกมาจากตัวคาร์ซีทเลย แล้วศีรษะก็คือไม่พุ่งไกลเกินไปด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าคาร์ซีทเนี่ยมีความปลอดภัยมากๆ หลังจากที่ตะกี้นะเราอ่ะได้ดูเขา test คาร์ซีทไปแล้วใช่ป่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่พี่หมุยสังเกตเลยก็คือ คือเขามีกล่องเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ ตะกี้ก็เลยถามทางเจ้าหน้าที่ว่ากล่องพวกนี้คืออะไรคะ เขาบอกว่ากล่องพวกนี้คือคาร์ซีทค่ะ ที่เอามาไว้สำหรับ test เขาบอกเลยว่า test ไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ดร้อย ตัว หมายถึงว่าเขาต้องการคาร์ซีทจำนวนมากมหาศาลมากเลยนะ หกถึงเจ็ดร้อย ตัวกว่าจะ test แล้วก็ค่อยๆปรับ test ครั้งหนึ่งปรับแล้วคาร์ซีทตัวใหม่มา คือปรับทุกอย่างเลยจนได้เป็นที่น่าพอใจแล้วเนี่ยเขาถึงจะ confirm เพื่อที่จะ เอาคาร์ซีทตัวเนี้ยออกมาวางขายค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยห้องเป็นกล่องเยอะแยะพวกนี้ก็คือคาร์ซีทที่ผ่านการ test แล้ว ปรับแล้ว แล้วก็เก็บไว้เป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลว่าตัวไหนเราปรับอะไรยังไงไปบ้าง เดี๋ยวตอนนี้ค่ะ เรากำลังรอ test นะคะ การทดสอบอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ว่าถ้าเกิดเวลาเราติดตั้งคาร์ซีทในรถแล้ว เกิดอุบัติเหตุรถเกิดคว่ำขึ้นมาเนี่ยคาร์ซีทจะมีหน้าที่ปกป้องน้องให้ปลอดภัยยังไงได้บ้าง แล้วเราจะดูได้ยังไงว่าคาร์ซีทตัวนั้นปลอดภัยก่อนที่เขาจะเอาออกมาขายจริง เดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปดูกันค่ะว่าเขาติดตั้งไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้เขากำลังยกตุ๊กตา dummy นะคะ กับคาร์ซีทเนี่ยให้ลอยขึ้นไปค่ะ เพื่อว่าเดี๋ยวเขาจะลอง flip นะคะ ให้จำลองสถานการณ์ว่าถ้าเกิดรถเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ย มีการคว่ำนะ คาร์ซีทเนี่ยจะยังรัดตัวน้องได้อย่างปลอดภัยไว้อยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็ตัวคาร์ซีทเนี่ยจะอยู่ในลักษณะไหนนะ สิ่งที่เขาเช็คคือเช็คว่าอะไร ในกรณีที่รถคว่ำแบบนี้แล้วค่ะ เขาจะวัดว่าระยะศีรษะของน้องเนี่ยนะคะ ลงมาระดับไหน ลงมาเกินกว่าค่าที่เขากำหนดไว้หรือเปล่านะคะ โดยตรงนี้เขาจะเป็นตัวยิงเลเซอร์เพื่อวัดระยะศีรษะของน้องนะคะ กับอีกสิ่งหนึ่งก็คือชิ้นนี้ค่ะ ตัวนี้โดยปกติแล้วค่ะ เขาจะต้องไปผูกติดไว้กับตรงหน้าอกของน้องค่ะ เพื่อที่จะวัดว่าตัวของเด็กเนี่ยหน้าอกเนี่ยลงมากระแทกกับ belt เนี่ยมากแค่ไหนนะคะ เพื่อจะได้ดูว่าเนี่ยน้องอ่ะเวลานั่งในคาร์ซีทแล้วเกิดอุบัติเหตุแบบนี้จะได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือค่ะ จริงๆแล้วนะ นอกจากเครื่อง test ที่เมื่อกี้เราให้ดูไปแล้วนะคะ เขาก็ยังมีเครื่อง test ที่เป็นตัววัดอีกหลายๆชิ้นเลยนะคะ ในห้องแลบแห่งนี้เนี่ย ซึ่งเราอาจจะไม่สามารถพาทุกคนไปดูได้หมดนะ แต่ว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยก็คือมั่นใจเลยว่าคาร์ซีทของ Aprica ทุกตัวเนี่ยเขามีการ test อย่างเข้มงวด แล้วก็มีการทดสอบ มีการวัดผลแบบเก็บค่าอยู่ตลอดเวลาเลยอะค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าคาร์ซีทแต่ละตัวเนี่ยมันปลอดภัยแล้วก็มันดีจริงในการที่เราจะใช้ไว้ปกป้องน้องในขณะที่เกิดอุบัติเหตุโอเคค่ะ เดี๋ยวลำดับถัดจากนี้ไปนะคะ เราจะมาดูอีกห้องหนึ่งนะ ห้องนี้เขาชื่อว่า Dummy Testing Room Dummy ก็คือเจ้าตัวตุ๊กตาน้อยๆอะค่ะ ที่ตะเกียเราไปไว้ในคาร์ซีทนะ ซึ่งก่อนที่คาร์ซีทนั้นจะถูกเอามา test เขาต้องเช็คคาร์ซีทใช่ไหม ตัวตุ๊กตา dummy ก็ต้อง test เหมือนกัน แล้วก็คือห้องนี้ อันนี้คือเครื่อง test ความพร้อมของตุ๊กตาน้อง dummy นะคะ ที่จะไปนั่งในคาร์ซีทก่อนที่จะเอาเข้าไปเช็คนะ เรามีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยในนี้ ซึ่งก็อาจจะอธิบายให้ฟังได้ไม่ครบนะคะ เขาจะใช้เครื่องพวกนี้ค่ะ ที่ให้เรามั่นใจว่าตุ๊กตาน้อง dummy ก่อนที่จะไปนั่งในคาร์ซีทเนี่ยเขามีความพร้อมเพื่อให้ได้ค่าที่แม่นยำที่สุดเลย น้องแต่ละตัวตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์นะคะที่เป็นตัววัดค่าความปลอดภัยค่ะ โดยที่เขาจะส่งค่าเนี่ยไปบอกให้เราทราบเป็นกราฟขึ้นมาเลยนะว่าในการ test คาร์ซีทแล้วเนี่ยน้องได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า ตรงศีรษะ ตรงคอ ตรงแขน ตรงขา มากที่สุดเลยคือ สามสิบสอง จุด จะบอกเลยว่าตุ๊กตา dummy ที่เห็นนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยราคาไม่ธรรมดาเลยนะคะ หนึ่งตัวเนี่ยห้าแสนเหรียญ ห้าแสนเหรียญก็ สิบห้า ล้านบาท หนึ่งตัว สิบห้า ล้านบาท โดยที่ทาง Aprica เนี่ยเขาจะต้อง test กับคาร์ซีทเนี่ยคาร์ซีทหนึ่งตัวนะ จะต้องใช้ dummy test ทั้งหมด หก ตัวค่ะ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีขนาดมีไซส์ที่ต่างกัน คือจริงๆแล้วในแลบที่เนี่ยเขามีเครื่องอุปกรณ์เยอะมาก คือทั้งทั้งหมดเนี่ยคือเป็นศูนย์แลบเลยอะซึ่งคุยกับเขาเล่นๆนะ เขาบอกว่าค่าจัดสร้างที่นี่รวมถึงค่าอุปกรณ์พวกนี้คือแบบหลายร้อยล้านเลยอะ อย่างห้องนี้ก็จะเป็นห้อง Data Analysis Room นะ เป็นห้องนี้เป็น Impact Test Laboratory ที่ตะกี้เราเข้าไปเนาะ ห้องนี้ Quality Assurance ก็คือจะมีการสุ่มเอาตัวคาร์ซีทตัวสินค้ารถเข็นต่างๆอะไรเงี้ย เอามาทดสอบด้วยนะว่าได้มาตรฐานหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นเครื่อง test สำหรับตัวรถเข็นนะคะ โดยวิธีการ test ของเขาเนี่ยก็คือจะเห็นไหมว่ามันจะเป็นทางยาวมากๆเลย เขานะคะจะมีการเอาพวกเครื่องกีดขวางต่างๆนะคะ อย่างไม้เอ่ยอย่างตัวพื้นผิวที่มันไม่เรียบเนี่ยเอาไปวางลงไปไว้ในนี้ค่ะ แล้วเห็นข้างบนมาที่เขาจะมีเส้นลวดนี่แหละค่ะ เส้นลวดเนี่ยเขาจะมีหน้าที่โยงนะคะกับรถเข็นแล้วก็ค่อยลากรถเข็นเนี่ยไปเรื่อยๆ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่วัดว่ารถเข็นเนี่ยเวลาเข็นแล้วค่ะ จะมีการสั่นสะเทือนหรือก็จะมีการเอียงซ้ายเอียงขวามากน้อยแค่ไหน คือแบบ มาแล้วภาคภูมิใจมากเลยที่เราได้เป็นตัวแทนผลิตภัณฑ์ที่ดีๆแบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการมาที่ศูนย์วิจัย Aprica แห่งนี้นะคะ ซึ่งจริงๆเราต้องบอกเลยว่าปกติแล้วอ่ะเขาไม่เคยเปิดให้คนภายนอกเข้ามา เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นศูนย์วิจัยเป็นที่ที่เขาไว้คิดค้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของเขา แล้ววันนี้ค่ะพี่หมุย BabyGift ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ Aprica นะคะ ที่ให้พวกเราได้เข้ามาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พี่หมุยมาอยู่ที่ Aprica Museum ค่ะ ก็จะมีรถเข็นแล้วก็คาร์ซีทของ Aprica เนี่ยในอดีตเลยนะ จนถึงปัจจุบัน และด้านนี้ค่ะก็เป็นรถเข็น Aprica นะ ที่เราเรียกว่าเป็น concept car ค่ะ concept car คันสีเหลืองคันนี้ทำโดยใช้ดีไซน์ของ Gucci ค่ะ หลังคาก็คือ Louis Vuitton อะคาร์ซีทรุ่นพิเศษค่ะ เป็นการ collab กับ Ferrari นะ ทั้งสองคันเนี่ยเป็นรถเข็นที่ทำมาเป็นพิเศษเลยนะ เพื่อถวายให้กับจักรพรรดิของญี่ปุ่นองค์ปัจจุบันค่ะ